ครับผม
มื้อนี้ มาตามต่อแนวทางฝาก เอฟ ซี ค่ะอาจารย์คะฝากพี่น้องป้องปายเฮา
อ๋อครับผม
ค่ะ เป็นจัง
กะ งวดที่แล้วก็พากันมีโชคมีลาภนำกันอยู่เนาะผู้ใดก็ได้
ค่ะอาจารย์
ครับบัดนี้ก็ ก่อนก่อนสิเว้าเรื่องตัวเลขเนาะครับเนาะอาจารย์พยัคฆ์ก็สิมีข่าวงานบุญบอกกล่าวกันนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า มื้อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่อาจารย์พยัคฆ์สิเดินทางไปจังหวัดหนองคายเด้อครับเด้อที่สิไปงานปูนาคแต่ว่าสิไปจังหวัดหนองคายก่อน ก็สิได้เข้าไปวัดวัดดอนเขียวอยู่อำเภอท่าบ่อ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าอาจารย์ที่เอาเงิน เอาเงินที่ได้บอกบุญไปในหน้าเฟซนะครับถ้าได้ติดตามอาจารย์ในหน้าเฟซอยู่ก็สิเห็นเนาะ
ค่ะ
เอาเงินที่บอกบุญว่าสิไปซื้อไดปั๊มน้ำอัตโนมัติให้หลวงพ่อ งบประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
บาดนี้อาจารย์สิไป ถวายเงินมื้อวันที่สามน่าจะประมาณ บ่เกินบ่ายโมง
ค่ะ
สำหรับสำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นเนาะครับ นอกบัดเทื่ออยากเข้าไปร่วมบุญน้ำกันหรือว่าอยากเข้าไปขอโชคขอลาภน้ำกุมารสองไอ้ใหญ่หมู่หรือว่าอยากเข้าไปกราบหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปพบเจอกันได้เด้อครับเด้ออยู่วัดวัดดอนเขียวอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
คือวัดดอนเขียวเด้อ
ค่ะ
บัดนี้อัน ปีนี้อาจารย์ เฮ็ดเสือยันได้พี่พ่อน
ค่ะเห็นในเฟซ
ซึ่งเสือยันนี่
เห็นในเฟซแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าท่านได้รู้รายละเอียดปานใดค่ะ
หนุนดวงวันเกิด ทุกทุกวันเกิดเลย
โอ้
นี่นี่นี่ครับ
ค่ะ ทุกวันเกิดเนาะอาจารย์เนาะ
แต่คือมันที่หนุน ทุกวันเกิด
ค่ะ
ใครใส่ก็หนุน
อืมเอาสั้นก็บ่ต้องบ่ต้องซักให้เก็บลายตัวสั้นนี่
เพราะว่า บ่เป็นหยังดอกพี่พ่อนในใน จะหมายถึงถ้าเสือเฮาก็บ่ได้ใส่ซุมื้อได้ล่ะบัด
บ่
เฮาบ่ได้ใส่ซุมื้อได้พี่พ่อน
ว่าแต่ว่าลายมันติดตัวคู่มือบ่อาจารย์
แม่นครับเพราะว่า
อืม
ไอ้เสื้อนี่เนาะครับเนาะทางทางหน้าเฟซอาจารย์ก็เว้าหยังหลายบ่ได้นะพี่พรเพราะว่า
ค่ะ
อาจารย์บ่อยากออกตัวแรง
ค่ะค่ะ อ่า
ว่า ว่ามันหนุนดวงทุกวันเกิดอิหยังจังซี่ล่ะอาจารย์บ่อยากออกตัวแรงเพราะว่าก็คือฮู้กันเนาะมีคนจ้องอยู่มีคนจ้องอยู่
ค่ะค่ะแม่นแม่นอาจารย์ค่ะมันเป็น
เว้าหลายบ่ได้มีคนจ้องอยู่
ค่ะค่ะแม่นแม่น <laughs> ขั้นจังซี่ล่ะขั้นอาจารย์ดังแน่มันก็จังซี่ล่ะอาจารย์
ครับ แต่แต่มื้อมื้องานปู่
ค่ะ
มื้องานปู่อาจารย์ก็สิใส่ไปอยู่เดี๋ยวจังหาเบิ่งของจริงก็ได้เป็นเสื้อแบบใส่สบายๆพี่พรเป็น
พ่อ ค่ะ
เสื้อผ้ามันเสื้อกีฬา
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้เอามาปลุกเสกไว้ซะก่อนเพราะว่าเอาสำหรับคนที่เอาไปใส่ก็ให้มันหนุนทุกคนเลยจังซี่นะครับ
ค่ะอาจารย์
บัดนี้ ก็สำหรับแนวทาง
อืม
อาจารย์สรุปให้แล้วได้พี่พรอันนี้คือบ่ต้อง
ค่ะ
ถามมาหาโค้งสุดท้ายอีกแล้วอันนี้คือสรุปให้แล้ว
ค่ะ
เป็นกะสิเว้าความฝันให้ฟังก่อนเนาะก่อนสิเบิ่งตัวเลขเนาะเพราะว่าฝันดีแฮงได้พี่พร
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ฝันว่านฝันว่ากลับไปบ้านกลับไปบ้านหลังเก่าที่กลับไปบ้านหลังเก่าที่จังหวัดศรีสะเกษที่อาจารย์เคยบอกฟังที่ฝันเที่ยวก่อนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
บ้านนี้ในฝันนั่นไปฮอดบ้านแล้วอาจารย์ก็เลยไปไปงมป่านี่พี่พรไปงมป่าอยู่ในสางมงมซื่อๆเด้บ่ได้ว่านแหบ่ได้เฮ็ดหยังงมออกซื่อๆได้แต่ปลาดุกไหม
ค่ะ อืม
งมงมไปจังไดก็ได้ได้แต่ปลาดุกจับใส่ของจับใส่ของได้หลายเด้ไม่แพ้ก็ไปนำกันก็งมได้คือกันนะครับ
อ๋อค่ะ
บาเนียนงมปลาได้มาแล้วก็มาแกงกินพร้อมอีกได้พี่พร
หวายมันสิบ่เต็มๆเลยว่าอาจารย์อาจารย์งวดนี้
ได้ได้กินอีหลีน่ะนะได้กินอีหลีบานนี้ซึ่งซึ่งในความฝันเนาะอาจารย์ตีเลขแบบนี้เนาะเอ่อปลาก็เป็นแปดมือก็เป็นห้าจังซี่นะพี่พร
ค่ะ ค่ะ
ปลาเป็นแปดมือเป็นห้าบานนี้อันการเป็นผู้ชายก็ตีในน้ำห้าผู้หญิงแม่แพ้น่ะก็ตีในน้ำสี่อาจารย์ก็ล่องไว้น้ำห้าสี่
ค่ะ ค่ะ
ระบาดนี้บ้านเลขที่ที่อาจารย์อยู่ศรีสะเกษนั่นบ้านเลขที่แปดสิบห้าเลยพี่พร
โอ้ ค่ะอาจารย์
ซึ่งซึ่งมีบ้านอยู่สองหลังนะครับบ้านอยู่ในบ้านกับบ้านเลขที่แปดสิบห้าบ้านอยู่เฮือนทงกับแปดสิบห้าคือกัน
ค่ะ อืม
แต่สำหรับตัวเลขที่ได้สรุปให้แล้วก็คือชุดนี้ครับ
ค่ะ เอาเอาส่วนนี้อืมอืมค่ะอาจารย์
เห็นบ่พี่พรชัดเจนบ่
ชัดชัดอยู่ค่ะอาจารย์ชัดอยู่ชัดอยู่
นี่คือตัวสรุปให้แล้วครับ
ค่ะ อืมค่ะ มีแปดห้าแปดสองเน้นหนักไปที่แปดห้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับตัวว่องไวก็คือรู้ๆกันครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็ตัวร่องก็สิสี่ห้าสองห้าเนาะค่ะอาจารย์
แม่นครับ
ค่ะ ตัวรองเนาะค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าโตมักเนาะพี่พรโตมักที่ว่องไวนี่
ค่ะ
อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วตอนนี้ครับประมาณได้แล้วก็ยี่สิบกว่าใบนี่แหละครับหาซื้อบ่ได้เด้พี่พร
ค่ะ อืม
หาซื้อบ่ได้เพราะว่าตรงกับเลขสำนักดังเขาเจ้านำ
โอ้บ่
ก็เลยอั่นหาซื้อลอตเตอรี่ยากละตอนนี้
ค่ะ
อาจารย์ก็พยายามหาอยู่ครับแต่ว่าอั่นโตหาเจ็ดเนาะที่บอกพี่พรไป
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่อัน
รอบแรกเนาะค่ะ
อันตอนเลขออกใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดอาจารย์ก็ซื้อไว้หลายคือกันครับอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายคือกันก็คือบอกง่ายๆเลยว่างวดนี้ตัวเลขที่อาจารย์พยัคฆ์มักเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใดที่ติดตามกันอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็สิฮู้ดีอยู่ว่าตัวเลขที่อาจารย์พยัคฆ์มักนี่ก็คือแปดห้า แปดห้านี่มามาเด่นนะครับเด้อแล้วก็ตัวร่องลงมาที่อาจารย์พยัคฆ์มักหลายก็คือห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับตัวอื่นที่ขึ้นกระดาษให้นี่ก็จะพากันถิ่มเด้อครับเด้อก็พากันกันไว้แน่แต่ว่าตัวมักแห้งก็คือแปดห้าตัวร่องลงมาก็คือห้าเจ็ด
ค่ะ
ในใจตอนนี้คิดว่าสิให้มาบนล่างบนได้พี่พร
ว่าโอ้ค่ะ
ในใจตอนนี้ว่าสิให้เข้าเทิงบนเทิงล่างได้งวดนี้เพราะว่า มันสิได้ลงไปแล้วนะ มันสิได้ลงไปพ้อกันแล้วกับประมาณว่าก่อนสิไปพบเจอกันก็ให้ของขวัญกันซะก่อนจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มันสิได้ลงไปแล้วเด้ บาดนี้อันก็เลยบอกข่าวอันงานบุญพี่พรนี่ล่ะเพราะว่า
ค่ะ
เพื่อพี่พรอยากเข้าไปกราบหลวงพ่อนำ
ค่ะสิ
เพื่อน เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้น อยากเข้าไปอยากเข้าไปกราบครูบาอาจารย์ของอาจารย์พยัคฆ์อยากเข้าไปเห็นกุมารทองสององค์จริงๆเพิ่นจังซี่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยบอกเขาเพราะว่า คันก็บอกง่ายๆเนาะพี่พรคันอาจารย์พยัคฆ์บ่ไปก็เข้าหาหลวงพ่อยากเติบอยู่จังซี่นะครับ
ค่ะค่ะพ่อก็สิ
ก็เลยว่า ครับ
อาศัยอาจารย์พยัคฆ์นี่แหละค่ะนำพ่อได้ไปกราบเพิ่นเนี่ยค่ะ
แม่นแม่นครับที่อันอาจารย์สิไป กตีเวลาไว้คร่าวๆพี่พรเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายโมงอยู่ในเกณฑ์นี่แหละที่สิไปถึงเด้
ค่ะพ่ออาจจะไปทาอาจารย์อยู่ประมาณห้าโมงหรือรอเล่นทาอยู่ปั๊มน้ำมันรอรอทาบ่ทาอาจารย์
ก็ก็ได้ครับบ่เป็นหยังแต่ว่า
เนาะเดี๋ยวสิเช็คเวลาอีกเทื่อนึงเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ได้ครับเช็คเช็คด้วยเวลากันกับพี่พรก็ตั้งพิกัดไปง่ายๆเลยวัดดอนเขียวอำเภอท่าบ่อนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปถึงวัดเพิ่นได้คือกันถ้าตั้งพิกัดไปเด้
ค่ะ ค่ะตั้งพิกัดไปเนาะ
ไปบ่ยากดอก
ค่ะ
คนแถวนั้นอยู่
ค่ะ <laughs> บ้านจะบ้านจะแถวบ้านเจ้าของที่แต่
เพราะว่า แม่นครับเพราะว่า อาจารย์สิเอาเงินเข้าไปถวายหลวงพ่อแล้วสิได้นั่งคุยนั่งอิหยังกับหลวงพ่อหลายอย่างหลายแนวอยู่เรื่องวัตถุมงคลนี่ล่ะครับแล้วก็ ออกจากดอนเขียวอาจารย์ก็สิเข้าลานธรรมเลยนะพี่พรสิบ่ทันได้กลับเข้าบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าแล้วจากงานปู่นาคจังสิกลับเข้ามาบ้านเทื่อเดียวนะครับ
ค่ะเพราะว่าแต่พัด
แต่ว่า ครับ
พัดพ่อนทำตามครูบาอาจารย์อาจารย์พยัคฆ์กับอาจารย์พยัคฆ์นี่ก็รู้สึกว่าครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นอยู่ค่ะอาจารย์
ดีดีดีครับมันมันต้องดีพี่พรเพราะว่า
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ใหญ่เพิ่นเพิ่นบอกมาแล้วคันเฮาเฮ็ดนั่นดีแน่นอนครับดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า อาจารย์พยัคฆ์ก็เฮ็ดตามครูบาอาจารย์มานี่ก็นับถือก็ศรัทธาก็เชื่อเพิ่นเบิดใจล่ะครับแบบกราบสนิทใจเชื่อเบิดใจก็คือตั้งแต่เฮ็ดตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนมานี่
ค่ะ
ทุกอย่างก็ไปในแนวทางที่ดีเบิดครับแล้วก็เอามาบอกต่อลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าบอกต่อกัลยาณมิตรทุกท่าน ก็ดีคือกันพี่พรได้ได้ดีคือกันนำกันเบิดทุกคน
ค่ะ
ตอนช่วงนี้ก็ คนเขามาหาอาจารย์พยัคฆ์นี่ก็พากันมาสักแต่ โภคทรัพย์เด้โภคทรัพย์โชคลาภเข้ามือดีเงินทองเข้ามือดีหยังจังซี่นะพี่พร
ค่ะ
ช่วงนี้มากันหลายมากันหลายเกี่ยวกับด้านนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าทักไปเขาเจ้าถือเลขกันหลาย
ค่ะอาจารย์
มีแต่ผู้จองเด้เว้าเว้าอยู่นี่มีแต่ผู้จองเด้มื้อวันที่สี่
ค่ะ
เมื่อวันที่สี่นี่มีแต่ผู้จอง
ค่ะ
ครับนี่เด้อบาดนี้อันสรุปตัวเลขให้อีกเทื่อนึงแคปแคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตัวเลข อันนี้คือ โค้งสุดท้ายของอาจารย์แล้วครับสรุปให้แล้ว
ค่ะ
ตอนในกระดานอาจารย์บ่ได้ขึ้นห้าเจ็ดเด้อเพราะว่าห้าเจ็ดมันเป็นตัวเก่าของงวดที่แล้วก็ตามกันอยู่จังซี่นะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แคปหน้าจอแล้วเนาะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะชัดค่ะชัดเจนค่ะอาจารย์
ครับกะ สุดท้ายนี่เนาะสุดท้ายนี่เนาะครับเนาะอาจารย์พยัคฆ์กะ
ค่ะ ค่ะ
ขออำนวยอวยชัยให้
สาธุ
อ่าคนที่รับดูรับชมอยู่ตอนนี้ก็ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองให้ถือหวยรวยเบอร์นำกันเบิดสู่ผู้สู่คนให้เขา
ค่ะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเด้องวดนี้
ครับสาธุครับ
ค่ะ
สา
สา
สาธุ
สาธ
ธุุ
ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
มารุ่นหมู่ครับอาจารย์มารุ่นหมู่